หมอไพลินนะคะ อยู่ที่ลินนาคลินิกค่ะ วันนี้นะคะหมอจะมาบอกความพิเศษของหัว HIFU ที่ลินนาคลินิกนะคะ อันดับแรกนะคะเป็นหัวขนาดเล็กที่ยิงได้แบบ single shot ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแม่นยำกว่านะคะ แล้วก็ซอกซอนได้ดีกว่า ซึ่งหัวแบบนี้นะคะเป็นเทคโนโลยีล่าสุดจากเกาหลีค่ะ โดยสามารถยิงแต่ละจุดเนี่ยได้แม่นยำมากขึ้น แล้วก็มีพลังงานที่เสถียร ไม่เจ็บ ไม่ต้องแปะยาชา แล้วก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ โดยเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่อง original ที่ได้อย.ทั้งที่เกาหลีแล้วก็ที่ไทยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ พลังงานที่ออกมาเนี่ยก็คือจะเสถียรแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีแน่นอนค่ะ แล้วก็ถ้าถามหมอนะคะว่าเครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยจะเป็นยังไง เครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยก็จะยิงแล้วพลังงานไม่เสถียร พลังงานแต่ละช็อตเนี่ยอาจจะมีการ drop ลงเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิงไปกี่ร้อยช็อตเนี่ยก็คงไม่เห็นผลค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเวลาเลือกทำ HIFU ให้เลือกคลินิกที่ดีที่ได้มาตรฐานนะคะ และใช้เครื่องที่ได้มาตรฐานค่ะ โดยสามารถขอใบรับรองกับทางคลินิกได้เลยนะคะ อย่าให้ใบหน้าของเรานะคะไปเป็นที่ทดลองของเครื่องที่ไม่ได้มาตรฐานเลยค่ะ ใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องรูปหน้าไม่กระชับ ใบหน้าหย่อนคล้อย หรือมีคำถามเกี่ยวกับ HIFU นะคะ สามารถมาหาหมอได้ที่ลินนาคลินิกเลยค่ะ